นายกนวีสืบแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร รับหนังสือร้องเรียนจากนายจารุวัฒน์จินมันคา รองประธานมูลนิธิอิมมานูเอล โดยในวันนี้นะคะมีการพาผู้เสียหายซึ่งเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ประมาณ สิบ คน จากแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีนในประเทศกัมพูชา มาขอความอนุเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ นายจารุวัฒน์กล่าวว่าเนื่องจากผู้เสียหายหลายคนถูกดำเนินคดีอาญา หลังจากตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ และถูกหลอกไปทำงานสุจริต เช่น ถูกหลอกลวงว่าจะให้ไปทำงานเป็นรปภ.บ้าง แม่บ้านบ้าง แต่สุดท้ายนะคะ เวลาไปถึงแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานเหล่านั้นเลยค่ะ ถูกกักขัง ถูกยึดโทรศัพท์ และถูกทำร้ายร่างกายอย่างสาหัส นอกจากนี้ยังมีคนไทยอีกหลายพันคนที่ติดอยู่ในตึกของประเทศกัมพูชา ไม่ใช่แค่จุดที่ปอยเปตเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายสถานที่ โดยผู้ที่อายุน้อยที่สุดที่ถูกหลอกไปคือ สิบสี่ ปี อายุมากที่สุดนะคะ ที่ถูกหลอกลวงไปถึง เจ็ดสิบสาม ปีเลยทีเดียว วันนี้ตนเองจึงนำผู้เสียหายมาเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง และเรียกร้องความยุติธรรม เพื่อให้เหยื่อเหล่านั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ
แล้วก็ยังมีคนไทยอีกหลายพันคนที่ยังติดอยู่ในตึกในกัมพูชานะครับในหลายๆจุดนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ปอยเปตครับมันมีหลายจุดมากครับบาเวตติดเวียดนามเองแล้วก็อีกหลายๆจุดซึ่งวันนี้ก็ นำผู้เสียหายมาเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงเองแล้วก็ เรียกร้องความยุติธรรมคืนเพื่อให้เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขครับเพราะเนื่องจากตอนนี้เขาเอง ถูก อายัดบัญชีใช่ไหมครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีถูกหมายเรียกถูกหมายจับกันนะครับบางส่วนก็ติดคุกไปแล้วครับซึ่งอาชญากรตัวจริงไม่เคยถูกจับครับผู้ค้ามนุษย์ตัวจริงไม่เคยถูกจับยังสร้างปัญหาอยู่ครับก็เลย นำมาเรียนวันนี้เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาอย่าง ถูกต้องถูกจุดแล้วก็อย่างเร่งด่วนที่สุดครับขอบคุณมากครับ
เหยื่อที่โดน
อืม แล้วคุณผู้ชมคะชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ บางครั้งก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก ปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ เหยื่อการค้ามนุษย์เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งน้ำตาเลยค่ะ เธอบอกนะคะว่าคนที่อยากทำงานหารายได้เสริม ก็เลยยอมตัดสินใจไป สแกมเมอร์จะนำเรื่องรายได้มาหลอกลวงว่า เดี๋ยวทอทำงานไปเรื่อยๆ จะเพิ่มรายได้ให้ แต่ความจริงแล้ว มีการกักขังทรมานและทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิดทางเพศ รวมถึงบังคับให้เสพยาเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรมานมากเธอไม่อยากให้คนไทยคนอื่นโดนเหมือนกับที่ตัวเองเคยโดนมาค่ะ
ไม่อยากให้คนไทยที่อยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ที่นู่นโดนที่เหมือนหนูโดนอะค่ะอยากให้หน่วยงานที่มาช่วยแบบให้ออกมาคนที่อยู่ที่นู่นทรมานค่ะบางคนอยู่สองสามเดือนไม่ได้ติดต่อญาติถูกทำร้ายร่างกาย บางคนก็ถ้าป่วยเป็นไข้ไม่สบายก็บางบางคนก็โดนบังคับให้เล่นยาค่ะ
<laughs> ขณะที่นายพงษ์นฤทธิ์ภาษีนีนนท์ตัวแทนศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนยกตัวอย่างของเหยื่อที่ได้ช่วยเหลือมาล่าสุดนะคะเป็นเหยื่อที่อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกซ้อมทรมานกักขังและทำร้ายร่างกายซึ่งตอนที่ไปรับมาในช่วงแรกเหยื่อคนนี้ถูกทำร้ายจนไม่สามารถเดินได้ค่ะและอายุยังแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เหยื่อเล่าให้ฟังว่าถูกบังคับให้ทำยอดหากไม่สามารถทำได้ก็จะถูกทำร้ายร่างกาย เหยื่อเคยวางแผนที่จะหลบหนีแต่ก็ถูกจับกุมได้และถูกทำร้ายร่างกายอีกซึ่งทุกวันนี้นะคะ ในนามของตัวแทนศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนบอกว่าได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากเหยื่อแต่ละวันไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คนค่ะ
พอทำยอดไม่ได้เนี่ยจะถูกทุบตีแล้วน้องเคยวางแผนหนีครั้งหนึ่งแล้วโดนตีโดนจับได้จนโดนตีขาโดนตีขาขาบวมนะครับแล้วก็ตอน ตอนที่ไปรับน้องมาที่ศูนย์น่ะผมน้องเป็น สังกะตังเลยครับเขาถูกขังไว้ในห้องมืดแล้วก็ไม่ให้อาบน้ำไม่ให้ไม่ให้กินข้าวยุงกัดเต็มตัวไปหมดคือเป็นแผลเต็มตัวหมดเลยนะครับ
ปิดท้ายนะคะคุณกนวีก็กล่าวบอกว่าทางตำรวจไทยมีการดำเนินการอย่างจริงจังแต่ข้อกังวลในขณะนี้คือกรณีของบัญชีม้ากลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติดำเนินการล้ำหน้าการปราบปรามจับกลุ่มซึ่งกฎหมายของไทยอาจจะปรับใช้ไม่ได้ในกัมพูชาและความร่วมมือควรเป็นระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล ขณะเดียวกันก็ยังจำเป็นต้องใช้กรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคทวิภาคีและพหุภาคีร่วมด้วยค่ะ